กัมพูชายื่นยูเนสโกตรวจสอบไทยสร้างวัดเลียนแบบนครวัด ไทยปฏิเสธ ยันไม่ได้ลอกเลียนแบบ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกขององค์การยูเนสโก นางเพืองสกุณา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของกัมพูชา ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่า รัฐบาลกัมพูชาได้ยื่นคำร้องต่อยูเนสโก ขอให้ตรวจสอบกรณีที่ไทยมีการก่อสร้างวัดภูมานฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์ โดยระบุว่าวัดดังกล่าวมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่เลียนแบบนครวัด มรดกโลกของกัมพูชาอย่างชัดเจน นางเพืองสกุณากล่าวระหว่างการประชุมว่า นครวัดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นสมบัติของชาติ เราพบว่าสถาปัตยกรรมของวัดภูมานฟ้า มีความคล้ายคลึงกับนครวัดในระดับที่ถือเป็นการละเมิดจริยธรรมทางวัฒนธรรม โดยกัมพูชาเห็นว่าการก่อสร้างดังกล่าว อาจกระทบต่อคุณค่าของนครวัดในฐานะมรดกโลก และอาจส่งผลต่อสิทธิของกัมพูชา ในการเป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยโดยนายศรีหศักดิ์พวงแก้วแขว หัวหน้าคณะผู้แทนไทยในการประชุมดังกล่าว ได้ลุกขึ้นชี้แจงทันที โดยยืนยันว่า วัดภูมานฟ้า เป็นวัดพุทธของไทยที่สร้างขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากปราสาทพนมรุ้ง และปราสาทพิมาย ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญของไทย ไม่ใช่การลอกเลียนแบบนครวัดแต่อย่างใด
นายสีหศักดิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า เวทีของยูเนสโกไม่ควรถูกใช้เป็นพื้นที่ถกเถียงประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศ พร้อมยืนยันว่าประเทศไทยเคารพในมรดกโลกของทุกประเทศ และยินดีจะพูดคุยกับกัมพูชา ในกรอบทวิภาคี แทนการใช้เวทียูเนสโก ขณะเดียวกันพระครูปิยธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดภูมานฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในประเทศไทยว่า การออกแบบวัดแห่งนี้เป็นความตั้งใจที่จะนำศิลปะเขมรโบราณที่เคยมีในดินแดนไทย กลับมาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รูปแบบของปราสาทพนมรุ้งและพิมาย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และนครราชสีมา ไม่ได้มีเจตนาเลียนแบบนครวัด ทั้งนี้จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมในประเทศไทยพบว่า วัดภูมานฟ้ามีการใช้รูปแบบยอดปราง และลวดลายบางส่วนที่คล้ายกับปราสาทขอมโบราณ แต่ไม่มีการลอกแบบแผนผังและโครงสร้างทั้งหมดของนครวัดโดยตรง ด้านองค์การยูเนสโกเองยังไม่ได้มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการต่อกรณีดังกล่าว แต่มีการบันทึกคำร้องของกัมพูชา เข้าสู่ระเบียบวาระเพื่อพิจารณาในลำดับถัดไป เหตุการณ์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นอ่อนไหวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา หลังจากช่วงเดือนที่ผ่านมา ทั้งสองประเทศมีความตึงเครียดด้านชายแดน และในครั้งนี้ปัญหาขยายมาสู่เรื่องของมรดกทางวัฒนธรรม ทั้งนี้ยูเนสโกจะใช้เวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกระบวนการปกติ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาหลายเดือน ก่อนจะมีมติใด ๆ ออกมา โดยทั้งสองประเทศต่างแสดงท่าทีต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในเวทีอาเซียน และในระดับโลกต่อไป